ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกหน่อไม้ไร่นะครับ หลังจากที่บ่ได้มาก็ถือว่าโดนเติบแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออกนะครับก็ค่าเก็บแต่เห็ด มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับพาพี่น้องมาเลาะโคกหน่อไม้ไร่นะครับ หยุดเก็บเห็ดไปสักหนึ่งมื้อนะครับ เห็ดนี่ก็เก็บซุมื้อนะครับ แต่ว่า ก็ถ่ายคลิปแน่บ่ถ่ายคลิปแน่นะครับ แต่อะไรคือเก็บทุกมืออยู่แล้วนะครับ วันนี้มาหาหน่อไม้ไร่ครับไปลุ้นไปชมน้ำกันครับผม กับหน่อแรกแห้งมาของรายการนะครับ นี่หน่องามไม่ได้เก็บอยู่นะครับก่อนนี้หนึ่งหน่องามครับผม หน่อไม้ไร่นะครับต้มแซ่บแกงแซ่บครับ มาเจอก้อนนี้นะครับก้อนที่สอง อู้นะครับแสดงว่าคนบ่มา เพราะว่ามันอยู่บนเปลี่ยนนะครับนี่ หน่อหลายเลยก้อนนี้ครับนี่หน่อแรกครับ หน่อยาว หน่อที่สองครับ หน่อสั้น สามแล้วก็หน่อเริ่มยาวนะครับ หน่อที่สี่ครับ อีกหน่อหนึงครับนี่ หน่อที่หานะครับ ก่อนนี้หาหน่อนะครับแสดงว่าคนบ่ขึ้นป่าหน่อไม้นะครับเพราะว่ามันอยู่เป็นแปลนเลยนะ ยังไม่ได้เข้าป่าใหญ่นะครับ ก่อนนี้หาหน่อครับผม งามๆครับ หน่อหนึงครับ เอาไม่ค่อยยาวปานใดนะครับแต่ว่าก็ถือว่างามอยู่ครับ หน่อหนึงครับ หน่อเริ่มยาวแล้ว ส่วนปลายนะครับ ค่อยไปห้อนเอาครับ หน่อหนึงครับ หน่อสั้นนะครับ นี่ สองหน่องามครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อน้อยๆนะครับ หน่อหนึ่งครับ ช่วงนี้ ทำไมไม่แค่น้อยน้อยนะครับแต่ก็พอได้ครับ หนึ่งหน่อครับ หน่อหนึ่งครับ นี่น้อยเกิน บอครับเอาตัวนี้ อ๋อยาวนะครับไปห้อนเอาครับ ช่วงนี้หน่อไม้ ออกหน่อยนะครับ หน่อน้อยน้อยใหญ่เก่าบัดนะครับผม หน่อยาวส่วนไปนะครับ หน่อหนึ่งครับ หน่องามครับ หน่อนี้ยาวนะ ส่วนปลายครับ หน่อหนึ่งครับเอามีดจิ้มไว้ หน่องามครับ นี่ครับอีกหน่อหนึ่ง หน่อสั้นนะ อาจจะได้อยู่นะ หน่อยาวกว่า ครับผม หน่อใหญ่นะครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อครับ นี่ครับ ด้านในอีก หน่อแรกครับ อีกหน่อหนึ่ง หน่อสั้นกับหน่อยาวนะครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อสั้นนะครับ มีจิ้มไว้ หน่อสั้นแต่ว่าก็ต้มแซ่บเพื่อกันนะ หน่อหนึ่ง นี่ครับ ว่าโอเคอยู่ครับผมงามอยู่ น้อยหน่อยนะครับ หน่อนะครับ งามๆเลยครับ สองหน่อครับ หน่อหนึ่งครับ หนึ่งหน่อครับ ของไหนดี หน่อหนึ่งครับ ครับผมกับการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ ในเช้านี้ หลังจากที่คืนโค้งเฮ็ดซุมื้อซุมื้อนะครับ ในเฮ็ดมือละตา บางมือก็เต็มพอดีบางมือก็ล้นนะครับ บางมือก็เกือบเต็ม นะครับ ก็เลยว่าพักเวียนไปจากมือนึงนะครับบ่หาเห็ด แล้วก็รู้สึกว่าเห็ดมันจะ เห็ดเครื่องนะครับเห็ดร่วมเห็ดสมปีเนี่ยมันเริ่มจะไหวแต่ว่าก็ยังมีดอกน้อยดอกจีมันตูมันอยู่นะครับ แต่ มันก็เฒ่าหลายแล้วนะเพราะมันออกดวนแล้ว ก็เลยพักไปจากมือนึงนะครับ มาเราโขกหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปไว้แต่แกงนะครับหน่อไม้ไร่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินนะครับ ถึงแม้ว่าจะว่าหลายปานใด ในตัวไม่ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย หน่อไม้ไร่นะครับ เป็นหน่อไม้ที่มีรสชาติ อร่อยนะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่คนมักนะแต่ว่าผมว่ามันเป็นรสชาติที่เฉพาะตัวมันนะครับสำหรับหน่อไม้ไร่ ต้มเราหอมนะครับ รสชาติก็ดีนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนครับที่เกียรติเข้ามา รับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับเบื้องคลิปเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังแรงใจ ในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำบายดีกันสุภสุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเตรียมถุงเตรียมเท้าสุภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้วสวัสดีครับ